อยู่ที่หัวไร่ปลายนาอยู่กับโยมพ่อของอาตมาภาพ แล้วก็วันนี้ก็จะได้ให้โยมพ่อของอาตมาภาพนั้นได้เล่า เรื่องของการตายแล้วฟื้นคืนมา ซึ่งก็จะได้เป็นอุทาหรณ์สอนใจ เพื่อที่จะให้ ท่านสาธุชนเราท่านทั้งหลายได้สดับรับฟังแล้วเกิดสติเกิดปัญญา แต่ว่าการรับฟังก็ ขอให้ท่านทั้งหลายได้ใช้วิจารณญาณพิจารณา ลองฟังดูนะพอจะได้ เกิดสติเกิดปัญญาเนาะอ่ะโยมพ่อ
สวัสดีครับ <coughs> นายทิศเรืองไพศาล
พ่อชื่อ อยู่บ้าน
อยู่บ้านยายอ่อนหมู่ หมู่ที่สิบสามตำบลชุมเห็ดอำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์
อืมอ้าวลอง
ประวัติผมที่ตาย
แล้วฟื้น
ฟื้นขึ้นมาเดี๋ยวผมจะเล่าให้พี่น้องได้ฟัง
อืม
หรือได้ชม
อืม
วันนั้น ผมนอนหลักคนละกระท่อมพระมหาก็นอนทางคนละกระท่อม
อ่า
พระมหาเรียกผมไปดูข่าวโทรทัศน์
อืม
ผมก็บอกว่า <coughs> ผม ไม่ไปดอกผม ง่วงนอน
อืม
ง่วงนอนเลยผมก็นอน
อันนี้เป็นไม้อ้าวเป็นไง
ผม <coughs> ผมก็นอน
อ่า
<coughs> นอนเสร็จมันก็ หมาก็หอนด้วย
อืม
เลยผมก็ตายไปเลยครับตายแล้วโยมทูตนำผมไปดูสิ่งของที่ นายทิศเรืองไพศาลเคยทำบุญ เคยอะไรก็ได้เห็นกับตาจริงๆครับโยมทูตพระ
ยมทูตนำไปนี่นำไปเห็นอะไรบ้าง
หนึ่งไปเห็นคนที่ฆ่าไก่
ฆ่าไก่
ไอ้ข้างล่างมาจากนี่เป็นคนจากข้างล่างมาข้างบนนี่เป็นตัวไก่
เดี๋ยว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  จากข้างล่างคือครึ่งตัวเนาะ
ครับผมครึ่งตัว
ลงไปข้างล่างนี่เป็นคน
เป็นคน
เป็นขา
เป็นขา
แต่ว่าจากข้างบนขึ้นมานี่เป็นไก่
เป็นไก่
อ่านี่คนที่ฆ่าไก่
คนที่ฆ่าไก่
อ่าต่อไป
คนที่ฆ่าหมู
เป็นยังไง
ก็เหมือนกันอย่างเมื่อกี้เลยครับ
คือว่าจากเอ่อครึ่งตัวลงไปก็เป็นคน
อ่า เอ่อจากสายดือลงไปก็เป็นคนจากบนมา
จากข้างบนลงมาเป็นหมู
เป็นหมู
แล้วคนที่ฆ่า
ฆ่าวัวฆ่าควายก็เหมือนกันอย่างนี้เลยครับ
โอ
จากข้างบนลงมาก็เป็นคนจากข้างบนขึ้นมาก็
้ เป็นวัวเป็นควาย
เป็นวัวเป็นควายแต่กรงนั้น
อืม
กรงนั้นที่เขาให้ผมดูนะกรงนั้นประมาณสิบไร่ครับ
กรงคือขังไว้ผู้คนอยู่นั่นใช่ไหม
แต่ ครับผม ครับ
คนที่ทำบาปเนาะ
ครับคนละล็อกละล็อกล็อกพวกไก่ก็ล็อกพวกไก่ล็อกพวก
เหมือนคุก
ก็เหมือนกันอย่างคุก ของประเทศไทยของเราอย่างนี้เลยครับ
อืม ประมาณสิบไร่
กับเล็กเขาก็ประมาณกำมือของผมขนาดนี้แหละ
โอ้เล็กเท่ากำมือ
ครับผม
อืม
เขาก็นำผมไปดู ก็เหมือนอย่างโทรทัศน์แต่ปรื๊ดไปแป๊บเดียวก็ไปเห็น หนึ่ง ไปเห็น ไอ้โยมทูตพาไปพาไปดูไอ้ต้นงิ้วมันมีจริงไหม
อ่าต้นงิ้วเป็นยังไงต้นงิ้วต้นงิ้วใหญ่ไหม
ต้นงิ้วนี้ประมาณยี่สิบคนกอดยังไม่ได้ครับ
โอ้ต้นใหญ่มาก
ครับ ผมประมาณสักห้าไร่ละมั้งประมาณแต่ที่ดินนั้น
มี มีหนาม
น้ำก็ คืบกว่าๆครับ
คืบกว่า
ครับประมาณสิบห้าเซนครับ
มีคนขึ้นปีนต้นงิ้วอะไรไหม
มีอยู่ครับมีมีอยู่มีอยู่มีอยู่
ที่เห็นนะ
ครับเห็นที่เห็นโยมทูตว่านี่แหละคนอะไรเมียผิดผัวผัวผิดเมียอะไรเมีย
อืม
ไอ้อย่างนั้นอย่างนี้แหละผมก็ไม่ค่อยรู้ดอกนี่แหละคนทำ
แต่ไปเห็นมาเนาะ
ไปเห็นมา
เราไปดูตรงไหนต่อทีนี้
ตอนนี้ปื๊ดโยมทูตว่าไปนำไปดู <coughs> ไปดูบุญของท่านที่เคยตักบาตรทำบุญ
บุญ อืม
หรือใส่บาตรพระเลยครับใส่บาตรพระ
อืม
ไปดูข้าวผมประมาณ ว่าจะเท่าปลวกหรือว่าท่วมหัวผมอีก
อืม
ครับข้าวแต่ไม่มีกับข้าวนะครับมีแต่เกลือผสมเกลือ
อืม
คือสงสัยผมยากสมัยแตะโกนละมั่งเนาะก็ผสมเกลือกับข้าวใส่บาตรพระสงฆ์องค์เณรครับ
ใส่บาตรพระ แล้วเราได้กินไหม
ได้กินครับบอกโยมทูตท่านกินดูเลย ท่านไม่มีกับข้าวมานะ
อืม
อ่า
อืม
เปิดไปอีก ไปตอนนี้ก็ไปดู
ตอน
บุญ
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 บุญที่ได้บวชที่ได้
บุญที่ผมได้บวชว่าผมตายไปแล้วผมว่าผมบวชแต่ไม่มี เอ่อเอ่อ
จีวร
จีวรมีแต่สบงกับอังสะ คือผมทำบุญไม่ว่า
กฐิน กฐิน
กฐิน
ผ้าป่า
ขปาหรืองานศพงานบวชผมเอาแต่สบงช่วยเขา
บวช สบง ช่วยเขา
ผมไม่ได้ผ้าไตร
ไม่ได้นำ
เลยท่านบอกเอ่อโยมทูตบอกนี่ท่านไม่ได้ช่วยผ้าไตรนะ
อืม
ท่านช่วยแต่สบงก็เห็นแต่สบง
อืม
นี่ผมเห็นกับตา
อืม
ปืดไปอีก <coughs> ไปอีกอีกไปอีกพาผมไปอีก ไปไปดู เอ่อคนตายเขาว่าไปดูคนตาย
อืม
อันนี้ผมพูดลัดๆไปเลยเด้อรีบเร็วๆด้วยไปดูคนตาย จังหวะผมตาย ผมตายปุ๊บ <coughs> เลยโยมทูตว่าคุณหมดอายุแล้ว
หมดอายุแล้ว
ครับคุณทำบุญมาคุณหมดแล้ว ข้าวน้ำกับข้าวกับน้ำคุณหมดแล้วบุญของคุณหมดแล้วให้คุณไปเอาบุญใหม่นะผมก็นอนอยู่กับโลงแต่ไม่มีโลงเย็นครับโลงธรรมดาเขาตีตะปูสี
ตีตะปู
สีดอกครับ
สี่ดอกอยู่บนหัว
ครับ ผมออกมาจากฝาโลงออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ออกไปชนปุ๊บ ผมก็จะตายตัวผมเลยแต่สังขารผมรู้ว่าผมตายแล้วออกชนปุ๊บ มีหญิงคนหนึ่งครับประมาณอายุประมาณห้าสิบท่านบอกว่าผมจะบอกเลยผมไม่หวงหรอกว่ามึงตั้งใจดีๆเด้อให้ว่าตามกูว่านะว่าผู้หญิงครับผู้หญิงคนนั้น ให้ว่ามะอาอุและมึงดันฝาโลงออกมาได้ เลยผมว่าตามเขาผมก็ดันฝาโลงปุ๊บออกมาโอ้ตัวนี้มันก็ยังแข็งอยู่ครับมันยังแข็งอยู่
ตัวยังแข็งอยู่
ยังยังยังแต่ว่าจิตวิญญาณยังจะเป็นคนเลยรู้
รู้รู้ จิตวิญญาณรู้สึกตัวแล้ว
รู้สึกมันมาจากขาครับมันมาจากขามาปืดปืด
ขา เริ่มกระดิกได้นี่
เนี่ยเริ่มมาจากขาก่อนมาจากขาแล้วมาเข้าหัวใจของเราปึ๊บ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 นี่เลยแต่มือนี่นอนยังไงเป็นอย่างนั้นเลยครับ
อืม
ประมาณตีสี่ ก่อนจะฟื้นขึ้นมาประมาณชั่วโมงหนึ่ง ที่ผมนอนอยู่ฟื้นขึ้นมาประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยผมไปเรียกท่านมหาพุทธว่าให้กรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรให้พ่อด้วย เพราะเพราะ ได้ตายไปแล้ว เลยพระก็ลุกมาจะทำกรวดยังไงผมก็ไม่เห็นให้ท่านจุดเทียนท่าน ว่าวานผมก็ขนาดนั้นเลย
อืมเอาที่นี่พูดถึงตอนตายนี่ เห็นโยมพ่อบอกว่าพอตายปั๊บแล้วก็ ไปดูขันครูที่บ้านไปดูเห็นลูกสาวก็ไม่คุยใครก็ไม่คุยเอาลองว่าตรงนี้ตั้งเอาลองว่า
ใช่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  ผม
พอ
ตายปุ๊บอันนี้ผมมาชุดชุดที่สอง
นึกนึกบ้าน
ครับว่านึกถึงบ้านไปผมไปหาบ้านเก่าของผม
มีขันครู
ไปก็ถามเตี้ยเตี้ยเขาก็ไม่
เตี้ยคือลูกสาว
ลูกสาวของผม
อืม
อีกกุ้งก็ลูกสาวของผมถามเขาเขาก็ไม่พูดหาผม
ไม่มีใครพูดด้วย
ไม่มีใครพูดเลยผมรู้ตัวของผมว่าโอ้พูดภาษาบ้านเราว่ากูตายแล้วเด้นี่
อืม
พูดหาลูกหลานไม่มีใครพูดหาผมพูดหาแขกอะไรแถวนั้นไม่มีใครพูดหาผม
เขาก็เฉยกันหมด
พวก เขาเฉยกันหมดเลยผมสำนึกรู้ว่าโอ้นี่
และได้ไปดูขันครูไหมดูครู ที่ว่ามีขันครูที่มีเหรียญหลวงปู่ครูบาอาจารย์ที่โยมพ่อเคารพศรัทธาได้ขึ้นไปดูไหม
ก็ ขึ้นไปดูไปดู ครูของผมที่ผมเคยเรียนเคยอะไรวิชาอาคมมาก็เห็นอยู่อย่างเก่า
อืม
ไม่ไปไหนอยู่อย่างเก่าเลยครับครูบาอาจารย์ผมอยู่อย่างเก่า นี่แหละผมลงมาก็ถาม ลูกคนนั้นก็ไม่พูดหา
ไม่มีใครพูดหาเลย
ไม่มีใครพูดหาถามพี่เจมพี่สาวเขาก็ไม่พูดหาผมถามยายพงพี่พงพี่สาวของผมก็ไม่มีใครพูดหาผม ผมก็เลย เดินมาเลยเหมือนอย่างโทรทัศน์พรืด เดินร้องไห้ในตัวของผมแต่น้ำตาไม่ตกแต่ร้องในจิตของเรา
เราตายแล้ว
ตายแล้วเด้กูตายแล้วเด้เรานึกผิดงานเลย นี่แหละเลยเลย <coughs> สังหรณ์ว่าโอ้เราตายในคนเราตายมาอย่างนี้แหละ ผมพิจารณาไปแล้วถ้าบุญไม่มี ผมไม่ได้เกิดดอกมาชั้นที่สองอีก ไอ้นี้จะเชื่อหรือไม่เชื่อสุดแล้วแต่พิจารณาเอาตัวเองนะครับทำบุญได้บุญทำบาปได้บาปผมพูดได้ขนาดนี้แหละ
พอว่ามาเอามาอาอุปั๊บ สามารถขึ้นมาได้เลย
ขึ้นครับว่ามีคนก็บอกนี่แหละขึ้นมาดันได้ครับ
จากขาเริ่มกระดิกขึ้นมาแล้วตอนนี้อะไรแล้วกระดิกต่อมือนี่
ครับ มาจากขาเพื่อมันมาเข้าหัวใจ
อืมเข้าหัวใจ
ปึ๊กปึ๊ก ปึ๊กปึ๊ก พอเข้าหัวใจมัน ความอุ่นมันมาปึ๊บ มือมันค่อยเคลื่อนได้
นานไหมที่มันจะเริ่มรู้สึกตัวว่า
ประมาณชั่วโมงกว่า
กว่าจะลุกนั่งได้
ว่านั่นมันสองชั่วโมงแล้วงั้นแต่ว่ารู้จริงๆมันต้องชั่วโมงมันค่อย
นี่ มันค่อยๆกระดิกขึ้นมาค่อยๆกระดิกขึ้นมา
ปืดปืดขึ้นมาดิกนิ้วเดียวโอ้เราก็ไม่ตายแล้วเด้กูไม่ตายพอพูดภาษาบ้านเรานะกูไม่ตายแล้ว
อืม
ฟื้นขึ้นมาแล้ว ปืดปืดขึ้นมานี่แหละว่า
อืม
นี่คนเราตายไปให้รีบตักบาตรทำบุญตอน <coughs> ท่านยังมีชีวิตอยู่ ก็เมื่อยังพระเทศน์เลยว่าคนไหนกินข้าวคนนั้นก็อิ่ม คนไหนอาบน้ำคนนั้นก็เย็นผมเชื่อพระดีกว่าสายพุทธเจ้าดีกว่า จะมีอะไรถามผมอีกไหม
ที่นี่เรื่อง
ท่าน
ที่ว่านอน ตั้งแต่ตายไปแล้วฟื้นขึ้นมานี่ทำให้ เปลี่ยน
เปลี่ยนนิสัยครับ
อ้าวว่าไปเปลี่ยนไหม
ผมชอบทำแต่บุญ
เออทำกฐิน
หนึ่ง ทำแต่บุญชอบทอดแต่กฐิน
ได้ข่าวว่าไปเวลาเขาตีกลอง
เออ ครับ
ร้องเพลงรอบอุโบสถปั๊บก็จะโยนทานเป็นแบงค์ร้อยใช่ไหม
ครับ ครับครับผมชอบ สละคือสละปัจจัยอย่าง เอาตัวอย่างเอาเอาตัวอย่างพระเวสสันดรมามาใช่เลยครับ
พอสละปัจจัยพอสละ อ่าพอสละปัจจัยโยนปั๊บคนกำลังเต้นรำกันคนมาหลายๆคนนี่บางคนก็เห็นเราโยนเขาคิดว่าเงินเราร่วง
ครับ
เขาเก็บมาให้คืน
ไม่มีครับผมผมอธิษฐาน
เราก็ เราก็บอกว่าผมไม่เอาผมไม่เอาใช่ไหม
ผม ผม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 ไม่เอาผมอธิษฐานแล้วผมโยนโยนทาน
โยนทาน
อ้อมโบสถ์อ้อมอะไรนี่
พอบางคนก็เห็นคิดว่าแต่เงินเราร่วง
ผม เออแต่ก็เอามาให้ผมผมไม่เอาไม่เอาผมบอกว่าผมอธิษฐานโยนทานคือทำบุญอย่าง
โยนทาน กฐินป่าเนาะ
กับเอาตัวอย่างคุณพระเวสสันดรอาจารย์ของผมพระเวสสันดรท่านให้ทานเลยผมตัวอย่าง
เป็นตัวอย่างท่านเป็นตัวอย่าง
ครับ
อันนี้คือว่าเปลี่ยนนิสัย
ครับ
แล้วการสวดมนต์ไหว้พระล่ะ
ก็ปีนี้สามเดือนผมจะทำแต่วันพระวันธรรมดาผมไม่เคยทำดอก
สวดมนต์สวดอะไร
แต่ว่าแต่ก่อนแต่ก่อนผมทำทำจนสามเดือนครับทำจนคล่องวิชาผมสวด อ่าเขาเรียกอ่าชินบัญชรครับ
ชินบัญชรพระธรรมจักร
ถ้าว่าครับถ้าท่านไม่เก่งจริงๆสวดไม่ได้ครับแต่ผมเปิดหนังสือว่าเดี๋ยวชินบัญชรผมเปิดหนังสือว่าว่าว่าไปจนคล่อง
เห็นสวดธรรมจักรสวดอะไรอีกสวดหลายหลายหลายบทใช่ไหม
ครับ หลายอย่างหลายบทครับ
ก็
ตั้งแต่ ถ้าจบจริงๆก็นั่นแหละยันทุนนิมิตตังอะไรก็ว่า
แล้วที่นี่พอฟื้นขึ้นมาการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเคยฆ่าปลาฆ่าเอ่อ
ผมหยุดเลยผมหยุดเลยครับแต่ว่าปลานี่ผมใส่ใส่ผมกินแต่ตัวตายตัวเป็นผมเอาไปปล่อยกับห้วย
หยุดเลยนี่ อืม
ผมเอาอย่างนั้นเลย
ไปปล่อยไก่ที่น้ำกว้างใหญ่
ครับให้เขา นี่ไป
ให้เขาได้ไปอยู่รอดปลอดภัยต่อไป
ครับแต่ตัวไหนมันตายแล้วผมยอมรับผมผมกินอยู่ ถ้าว่าตัวเป็นถ้าจะกินดิผม มีการพิจารณาเดว่า เป็นอาหารของมนุษย์ ถ้าคุณ ปลาตายไปแล้วคุณไปเกิดนั่นนี่ผมอธิษฐานของผมเลยอธิษฐานเสร็จ ถึงผมได้ตีเขาเองเป็นอาหารของมนุษย์เด้ออย่าอย่ามีกรรมมีเวรซึ่งกันและกัน ไอ้ตัวที่มันจะ ตายบ้างไม่ตายบ้างนะผมทำตัวไหนตัวที่มันดิ้นดีๆผมเอาไปปล่อยเลย คือผมต้อง <coughs> เอาบุญในชาติผมเป็นคนชาติก่อนผมหมดบุญแล้วครับนี่มาเอาบุญนี่แหละ บุญที่ผมยังมีชีวิตอยู่นี่แหละผมจะรีบตักบาตรทำบุญเลย
อืมเอา อย่างนั้นก็ ท่านทั้งหลายก็คงจะ ได้รับฟังคงจะได้เกิดสติเกิดปัญญา คนเราถ้าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตา นะโยมพ่อของอาตมาภาพนั้น เมื่อได้ตายแล้วแกก็ฟื้นคืนมาแกก็ได้ตายไปก็ไปเห็นอะไรมากมายหลายอย่าง นะพอฟื้นคืนมาแล้วก็หมั่นสร้างคุณงามความดีนะท่านสาธุชนก็พิจารณา นะก็คือว่าที่เล่าตรงนี้ก็ไม่ได้เล่าเพื่อชวนให้ใครเชื่อ แต่ท่านเล่าตรงนี้ก็เพราะต้องการเล่าให้ลูกหลาน นะลูกหลานได้รับฟัง แล้วก็จะใช้สติใช้ปัญญาพิจารณาในขณะที่เรามีลมหายใจดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท หมั่นสร้างคุณงามความดีที่โยมพ่อได้เล่าให้ฟังก็มีสาระมีประโยชน์ เช่นทำไมโยมพ่อกินแต่ข้าวกับเกลือเพราะไม่มีโอกาสได้ใส่กับข้าวฉะนั้นเราทำบุญเราก็ต้องใส่กับข้าวไปด้วย ใส่ข้าวไปด้วยเราก็จะได้กินของเรามีน้ำเราก็ใส่น้ำไปด้วยอันนี้ก็ฟังแล้วเกิดสติเกิดปัญญา ทีนี้คนที่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตโยมพ่อก็ได้เล่าให้ฟังแล้วว่ารูปร่างเป็นอย่างไร นะอย่างนั้นท่านใดที่เคยฆ่ามานะเคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ถ้าเราหยุดได้ นะก็ถือว่าเป็นโอกาสดีนาทีทองของท่านแล้วก็หันมาสร้างคุณงามความดีก็จะเป็นประโยชน์แก่ตัวท่านเองก็ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ท่านผู้ฟังทั้งหลายขอเจริญพร